มขึ้นสามต้นสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมูเพื่อนมูนี่มีความอยากอีกแล้วก็คือตั้มาแตง่งลูกโนอนแล้ววันสันทก็เลยหนีออกมาสวน,น <c oughs> ต่ำส,สุดแล้วก็จะมาเซเ่บ ก็เลยว่าติ้ใจกเลยว่าต่ำอีกเรามาเข้ากันลงมือเลยกระเชยมใส่ไปเลยงโอ้บมักเพ็รติบก่ดังโอ้บุบอาเ็ติด่ต้นก่อนอืมเพสดสดสดสอ่าล่างไว้หนึ่งเนาะ ล้างกันมาได้กล้างไปหนึ่งมังนดูมีอีกจัหงหน่วยป่โอ๋อมี2หน่วย2หน่วยก็ใส่2หน่วย,ยได้มา2หน่วยมักเพชรนี่กาเดงน้ำโบทนันเก็บกิน่นถุงมือ ช่วงนี้อากาศ้อน้อนสองสามมือแล้วนี่คือว่าเย็นเย็นอดนนีใจว่าโอ้เข้าหนาวละทีแท้กลับมาฮอนอีกมึงดูแดด เมื่อวานน,วานี้สมุยวานนี้บวชวานนี้ค่ะเบียรเบียกน้ำพึ่งงันนี่แหละมีอย่างหลายดอกเบี้ยไม่บงไม่บ้านเอาลูกเมีอันเพื่นพอนเท่านั้นแหล,ละเบิ้งสวนเบิ้งลูกไปฮับลูกไปกับเมื่อวันไปสวิตแมนลูกอวันได้เห็นจังได้ ไปเที่ยวกันยากช่วงนี้กับช่วงพญ่าตโรคระบาดอยู่เพื้อนนี่แหละเพชรสวนกินเบ่งลูกไปเห <c oughs> จจังใดจะมีความสุขเนาะ <c oughs> ไปเป็นค่าตับได้เลยอ้า <c oughs> น้ำหลายหลายมาไงเ,ออเบิ่งเส้นขับปุ้นอันเป็นซีฟ้านี่บโบแมนว่ามันบูดแด้ต้มใส่อันเอียงกดอดดสันโอ้เกลือลืมเหบอน้ำประแดกโอ้ยนี่เอ็ดเองได้ประแดกนี่ ซหอมหอมตานประแดกเนาะต้องแกงๆ้สแกงเลยใส่เค็มหนึ่งใส่น,อน,อน,น,นอมอหน,นึงไก่อนอน้เค็ม่ได้ก้อฟเนออยดอดน้องลงนนเนาะ อยสิสุมหัวใส่กันโบไฮบ้าลเลยแหละเอายนือตีตัตบตับบาเดเบียดก็ได้หรออาศนาด้หน่อยใครจะมีเบียดอุปถัมภ์มีตลาดคันโบมีตลาดเบียดมปนบริกรอย่างแทพอยู่นี่ ของลูกของข้าใส่แม่เอามากินก่อนแล้๋ยวเดี๋ยเพราะว่าแม่บ่ทันต้มหันต้มเนื้อชิมบาทนึงก่อนดูความันใจจับใ mm hmm. ห้แล้ไรแล้วไรมาซิไหลไหเอาเขระปุ้นใส่ตื่นก่อนดอกอันสัน่น อุ่นน้ำมันจุสีแซ่โอ้ยจนเกือบเลยคุณ ทำแซ่บบ่ไห ừ. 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 วปะมาแค่เด้อมานี่ต้องวางเจ็ดแปดปีบริกรีทัวร์พูดก็คือมองขายเอาบ่มีโชคดียังว่ะมูเอาแกนใหน้หาหน่วย หามดขึ้นสมต้นได้ไหมาะเจ็บขาพีน่นองเอ้ยมาหมาเลย น,นี้มือเพื่โทรเลยโมว่ามมเพื่อนนีิชพากกันกินข้าวส่วนแล้วบอตอนนี้กับประมาณ12มโมงครึ่งห่วยเว้ย,ยจับหนักจับสาเห็นปูอัดลุ กินยูปายูดงสินนิแซบอีหลีเนาอ ย่องตัวเองทำเองกินเองเนี่ยคันชีแซบเท้าห้ามันก,กับโบแซบด้ออกมันกันแซบเทา้าเขาจันต่ำนี่แหละเนาะเี้ยว่าสั้นมาสิเด้อขอเอามือเด้อ แซ่บมันหวาเนาะ ากระสุด <c oughs> สมัครกระเทียมแดดสีหองผมละมีลมเย็นสบายแบบนี้ หอมอยู่เด้ออันค่ะเห็ดเธอทำอิซต้มข้าวปุ้นอันไซอ่ะโดอ,อันสันนะหอมดอ,อันสันสวยๆสะเผ็ดได้แบบนี้ล่ะ จุใจบวงไงล่ะ ผมพัดซ์วยๆพี่น้องเอง กูย่าแม่ยากเนาะดูก,กันนอนเนาะ ว่ากูสดสด,สดแท้สุดว่าเบ็ดจากต้นเรากลับมากินเลยเอ่ะแม่สดดีดีแน่เปิดสดเลยได้เนี่ยหวานจอยๆ จอยๆโหอือเลยออจูดแห้งมันกับิซืดใส่ตา จับมันกับมืน่นพดชันจีจับหานี่ลูงมันกลัมันกับจังไดเนาะอีแม่บอกให้กินสุภาพแน่เพื่อนว่ะสุภาพแต่นางงามเพื่อได้เลยน่งให้บูได้เลยสกินคัมน้อยๆยำแาวเอ็ดเถื่อข้าอคัมมันให้บูได้ เากระปุนจะเป็นโลฮึครับน่อยใต้น่อยเหนือเนาะลำงานนี่แหละ มีกระถิ่นด้วยเนาะมีกระถิ่นแห้งสีแซ่บอู้หูบัเบิร์ดแต่จึงมาเพ็ดเน,ะ <c oughs> เน,นาะเพ็ดคักวขณะยาเด้อยาเด้อตุกขึ้นแก เล้วก่อนนะกวนบะเพ็ มันมีมูกินน้ำเนียแห้งก็สิแซ็บขนาดรม่มีมูกินน้ำมีเซ็บป่านนี้แหละ គឹមអឺសៀងញ៉ុនក៏មក เ,เห็ดบลเผ็ดมันกับบลแซบกนเห็ดเ็ดกับจมบลเเ็ดไอนจังใดอีกชีวิตนอคขนก็เป็นขึ้นกัน่ะ ้มจะอิมก็ซาลงซาลง <laughs> ตัวนี้ขอพักหายใจก่อนหูดับตับใหม่จังซีลยวะมันจึงว่าจึงว่ากินตั๊ ยุ่สวนนี่มันแซ่บจังสิเนาะสมพอมีแป็นไผ่ก็ไปตำกินยุ่สวนเนาะงูจังซี่ตำกินอย่างที่จะโดนแล้วเด้ออันนี้ตำกินนั่งกินยู่หองแอร์สมพอมันคือบอุได้สซ่าน ก็เลสด,สด,สดจะมาสดจากตลาดเสียงนกกันมาเสียงนกเสียงกามาบิดเยี่ยมขี้เสียงหัวกับพอแล้ว ป่านว่า <c oughs> ปานว่าแง่เล่าข่าวเนาะว่าปานเคยเคยกินแลวเล่าข่าวนี่ก็ได้ Đi. Bình phải bình mà ừ. ừ. bố bài đấy, đấy nè ừ. Mì heo Bố bé ném nhận ra Ném buộc เป็นบ่ไม่ยังจะเป็นอีกบ่เพราะว่าหาหากระเห็ดรั้งแรกหากระปุกครังเลั้งนำอิเห <c oughs> ็ดสวนแบบนี้ก็ได้ <c oughs> ่อนซ้อนบ่ดินเสียงนก <c oughs> จักเสียงนกจักเสียงแอข้างบ้าน <c oughs> รวมมันรวกันเป็นอยนเสียงอันเสีังเพลงเลย รู้ใครก,กับพอดีตื่นเนาะพอดีแม่กินแล้วยินบอลชมเจ้าเลยิ่งตื่นละ ดินกขาลูกเลยแม่เขาขิงเขียบหมูอันสุดท้ายก่อนเช็คงแห้งพอ แค่ได้แบบน,นี้นะจงังไรแสงดาวสิให้ <laughs> ยิน้ำดอกอันซันเบิลูไม่ยินบ่เฮะเฮะล่ะเริ่มมาเลยเริ่มมาได้เริ่มเามือนนั้นเลยเริ่มชิ่งห้องกันเลยน้ำก่อนกินน้ำกไปเฮ้ยมีแห้งเด้อน้ำก็น้นำเย็นๆ ก้ากระเด็นสบายกินอยู่สวนขับลายเป็นว่าพอทำนี้กันเนาะเมนี้เนาะอิ่มละลูกกระตื้นละขอกระชิได้ขออำลาพาจากละเดี๋ยวถ่ายเบิ้งคลิปต่อไปเในวัชสิคิดตามอีหยังตห่หมองหงส์แล้วเนาะอันนี้ก็ตามหมองแดงเลยคขับพุ่น,น้อยนึงหมองสุดยอดแล้วบัเนี้ฮู้ละบอนกินบาทนี่ไปก่อนเด้อบ๊ายบายสบายดี